อ๋อลมเย็นดีจัง
อืม ตรงนี้ใช่ไหม ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ไม่รู้ ทะเลที่จะเล่นน้ำค่ะ
เอ่อ ยังไม่ถึงค่ะ เรามาที่พระราชวังมฤคทายวันค่ะ เราจะไปเดินป่าชายเลนกันคุณรู้ไหมป่าชายเลนเป็นยังไง เคยมาไหมคะ
ไม่รู้ไม่รู้
ลองจินตนาการดูซิว่าป่าชายเลนหน้าตาเป็นไง
อ่า มันอยู่ใกล้ทะเลแล้วนะ
อืม
มีต้นอะไร จะมีต้นไม้สูงไหม
Take the next right. ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันข้างหน้าเลี้ยวขวาค่ะ อ่ะซ้ายนี่ก็ได้ ใช่ใช่ว้าว เราเห็นทะเลแล้ว ตอนนี้เรามาอยู่แถวป่าชายเลนแล้วนะคะ ทางเข้า แต่เรายังไม่เข้าค่ะ เรามาทะเลก่อน เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกัน นี่ทำอะไรกันอยู่
มาดูปู จริงๆ ปูลมเต็มเลย
โอ้บรรยากาศดีมากแดดก็ดีมากเช่นกัน
พ่อไปตรงนั้นสิ พ่อไปตรงนั้นให้หน่อยพ่อไปเราเหยียบบูด
นี่
เอาพ่อแล้วโทรศัพท์พ่ออะ
เอ้าล่วง
เขาก็ต้องเอาวางทิ้งไว้เหรอ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงก่อน โอ้ยเจ็บ รู้ไหมว่าไอ้กลมๆอันนี้คืออะไร กลมๆนี่คืออะไรรู้ไหม มันคือเวลาที่ปูลมเนี่ยเขาหาอาหารเนี่ยเขาจะคุ้ยทรายออกมา แล้วก็หาพวกเศษซากพืชซากสัตว์กิน เออ แล้วเขาจะปั้นปั้นปั้นเป็นก้อนกลมๆเพื่อหาของในนั้นกินลูก แล้วเขาก็ทิ้งเม็ดทรายกลมๆแบบนี้ไว้ อันนี้ก็คือหลักฐานว่ามีปูลมอยู่เต็มไปหมดเลยเนี่ยทั้งแถบนี้เลย
พ่ออุ้มหน่อยพ่อไปหน่อย
เดี๋ยวเราจะไปดูนกตัวเล็กๆตัวนั้นใช่ไหม
ใช่
น่ะเราไปดู
พ่อว่าเหยียบบูนะ
รู้ไหมนกอันนั้นเขาหาอะไรกินอยู่
หากินปูเหรอ
เออเขาก็กินปูกินหอยตัวเล็ก
พ่อว่าหยิบบูโบโอ้ยพ่อหยิบบูโบไปเยอะมาก
วันนี้แบบฟ้าใสมา ก ใสไหม
แม่แม่หยิบอ่ะ
เอาหมวกพ่อ
แม่เราไม่จะใส่ดีกว่า
ๆอ่าลง
พ่ออุ้มตอนนี้
ลงแล้ว
ไปไปนึง
ไม่มีแล้วลง
ว่างมาก
น้ำใสมากเลยตรงเนี้ย
อืม แต่ทะเลฝั่งเนี้ยนะ ฝั่งหัวหิน ฝั่งเพชรบุรีอ่ะ ใสมาก
แถวนี้เนาะมันเป็นเขตอนุรักษ์อ่ะ มันจะไม่มีเศษขยะ
อืม แต่ไม่มีใครเลยนะ เราไม่เจอใครเลย เรากำลังเข้าจะเข้าไปเดินในป่าชายเลนแล้ว
เนี่ยเป็นทางเดินธรรมชาติสวนป่าชายเลนทูลกระหม่อม
นี่คือ อ่า โอเค
อ่าอ๋อถ่ายมีเด็กไทย
ป่า อ่า อ่าเด็กมีเด็กคน
รู้ไหมดอกเลือดอกอะไร เฟื่องฟ้า
เฟื่องฟ้าลูก
ไปเดี๋ยวไปทางนี้ลูก นี่เราจะไปดูป่าชายเลนกัน
อ่า เข้าไปแล้ว เรามาดูว่าเราจะเจอสัตว์อะไรบ้าง
อ่าคอยหานะ
จะมีปูไหมนะ หรือมีนกไหมนะ มีปลาไหมนะ
ปูเหรอปูเหรอ
นี่พริมเนี่ยเขาเรียกป่าชายเลนนะลูกเห็นไหมลองดูตรงนี้
อืม
ลองดูตรงนี้ เดินมาดู
ไม่น่ากลัวลูกเราอยู่ข้างบน
เออ
ดูจมูก
นี่นี่มาดูนี่มาดูนี่
อ๋อพิมอยากถ่ายค่ะพ่อ
นี่เห็นปูแล้วเนี่ย เห็นไหมป่าชายเลนพื้นมันพื้นมันจะเป็นดินเลนอย่างเงี้ยลูก คือมันจะเป็น่
ใช
น้ำน้ำเค็มกับน้ำจืดมาเจอกันกลายเป็นน้ำกร่อยเนาะ
อืมมันคือที่เขาเรียกว่าอะไรต้นอะไร
ต้นโกงกาง
อ๋อมันคือต้นโกงกาง
เข้าไปกันเถอะเข้าไปเถอะ
อืมเห็นไหมอันนี้ก็อันนี้คือรากนะรากของต้นโกงกาง
ไปตกใส่หัวเนี่ยตัวแม่เรามีมันน้ำ
ใช่น้ำทะเลเข้ามาหรือเปล่า
อืม
เห็นตัวอะไร
อ่าใช่มันเป็นน้ำทะเล
ไม่รู้เห็นตัวอะไรมันกระโดดอยู่ตรงนั้น
เฮ้ย
กบเปล่า
ตรงเนี้ย เฮ้ยเนี่ยนะปูปูอยู่นั่นไงปูเห็นไหม
ไหนอะ
โอ้ยดูตรงนั้นมันมีตัวอะไร
โอ้จริงด้วย
นกตัวอะไรก็ไม่รู้
ปูจิ๋วๆ แต่ก็คืออากาศร้อนมากนะคะ
นี่ไงเนี่ยบินไปนู่นละเนี่ย
อากาศร้อนแบบใช้ได้อยู่
เนาะนี่ไงนกอ๋อลูกเจอจริงๆด้วยนกสีขาว
ว้าเดี๋ยวไปดูกัน
ไม่หนูเจอนก
พวกนกกระยางมั้ง
พ่อกับลูกไม่ร้อนกันเลยใช่ไหม
ร้อนแต่ว่าเฮ้ยเพื่อลูกได้มาเรียนรู้เราก็ต้องอดทน
อ๋อ ไม่ไม่ใส่มงใส่หมวกอะไรกันเลย
หนูอดทนหนูหนูไหว
ไหวเหรอคะ
โอ้เก่งมากเลยค่ะ
เอาไว้
พริมรู้รู้ไหมคะว่าประโยชน์ของป่าชายเลนคืออะไร
ไม่
ประโยชน์ของป่าชายเลนเนี่ยมันเป็นแหล่งที่อนุบาลสัตว์ต่างๆ มากมายเลยลูกไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลาอะไรเงี้ยตัวเล็กๆอ่าเพราะเขาจะมีที่ได้หลบภัย
ความรู้มาเต็ม
ถ้าเกิดว่าไม่มีป่าชายเลนเขาก็จะโดนนักล่าต่างๆเนี่ยกินแล้วทำให้แบบว่าเขาไม่สามารถขยายพันธุ์ต่อไปได้
อ๋อเขาก็ต้องมาซ่อนตัวในนี้เหรอไกลเหมือนกันนะเนี่ยอีกไกลไหม
ใช่ แล้วป่าชายเลนเนี่ยก็เป็นแหล่งรวมของอ่าสิ่งมีชีวิตใน
อุ้ยมีประภาค่ะมีข้างบนด้วยอะดูดิ
อ๋อประภาคาร
สูงสูง
อ่าโอ้โหมันจะขึ้นเหรอ
ขึ้นไปได้
แต่มันจะเห็นวิวนะ
นั่นไง เออน่าจะสวยนะแต่พิมพ์ต้องระวังนะลูก
อืมน่าจะเห็นวิวแบบรอบเลย อืม
โอ้ยตัวอะไร
ไหนอะ
นั่นแหละทุกคน
ปูหรือเปล่าลูก
ไม่ใช่ ตัวใหญ่
ปลาตีนเปล่า
อ๋อเออเนี่ยปลาตีนจริงๆด้วยพิมพ์เนี่ย
เออ มันนอนอยู่นี่ตายตัวเลยตัวใหญ่
นี่เออนี่ไงใกล้ๆนี่
ๆ
ด้วย
นี่ก็มี
นี่พิมพ์มาดูนี่สิ
เออ เนี่ยไปแล้วไปแล้ว นี่
เห็นไหมตรงนี้อะเนี่ยปลาตีน
เออตัวนั้นใหญ่มาก นั่นน่ะ
เจอตัวใหญ่จริง
ว่าเราเห็น
นู่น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 นู่ มเห็นบอเห็นบอ
โอ้ยตัวหนูตัวใหญ่
อ่ะน้องลงไปในละลงไปในน้ำ
โอ้ยตัวตัวนี้
โอ้ยนี่นี่ตัวเบอเริ่มเลยเนี่ย
เขาเรียกปลาตีนเหรอ
ใช่เนี่ยปลาตีน
อืม
เฮ้ยนี่มีปลาสีฟ้าเอ้ยมีปูสีฟ้าด้วยลูก
เอ้ ยปูใช่เหรอนะปูเหรออุ้ย
ใช่ปู
แล้วก็มีปูกล้ามสีแดงๆอันนั้นน่ะขนมหรือเปล่า
เออ ไม่ไม่ปู
เอ้ยแล้วเอาปลาตีนมันสีเขียวด้วยอ่ะมันมีจุดสีเขียว
พ่อเห็นปูที่
พิมพ์ระวังตกนะลูก
อ่ะ เอ้ยมันมีไข่ด้วยอ่ะ
ไหน
ไข่แดงๆนี่เปล่า
เออเฮ้ยไม่น่าใช่นะ
มันกำลังวางไข่เปล่าเนี่ยไข่เปล่าเนี่ยไข่จุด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 เต็มเลยนะมันอาจจะเป็น
พ่อไปกันเถอะไปต่อ
เออ
ไข่
เฮ้ยแต่คราวนี้ได้เห็นเยอะนะเนี่ยเนี่ยปูสีฟ้า
เออที่นี่ค่อนข้างดูแบบธรรมชาติดีนะ
โอ้นี่ไงเต็มเลยเนี่ยปู
เออปูสีฟ้าจริงด้วย
เออ
มันเดินได้ด้วย
อ้าวปูมีขาเด้อ
ตอนแรกนึกว่าเหมือนเป็นปูขนมที่แบบคนทำตกไป
เอิ่ม
พ่อพ่อพ่อ
ตอนนี้กี่โมงนะสิบเอ็ดโมง มาเดินป่าชายเลนตอนสิบเอ็ดโมง ชีวิตการมีลูก ก็เป็นแบบนี้แหละค่ะซ้อมไหมนะคะทุกคน
ไม่ ความร้อนไม่รู้จัก
เออ เด็กไม่เคยรู้ร้อนรู้หนาว
ขึ้นไปตรงนั้นหรือเราไปตรงนั้น
โอ้
จะขึ้นจริงๆเหรอ
ต่อไหม
แต่เหมือนทางเขาก็เหมือนจะสุดๆ
ลูก
ขึ้นหรือจะเดินไปต่อ
ไหม
ไม่ไปทางนู้นได้ไม่ไปนู้นได้อีกใช่ไหม
อ๋อ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบน
อย่าเพิ่งลุกรอก่อน
ประภาคารอันนี้กันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศมุมสูงกันว่าที่นี่เป็นไงบ้าง
อ่าแม่มาดูเนี่ยที่พ่อบอกเมื่อกี้
ทางนู้นเจออะไร
เป็นปูเดี๋ยวนะเขาเรียกปูอะไรนะที่มันกล้ามจะมีกล้ามใหญ่ข้างเดียว
อ๋อสีขาวนะเหรอที่มันแงบ่แงบนะ
ใช
มันออกกำลังกายข้างเดียวเหรอหรืออะไร แล้วมันก็อยู่ด้วยกันเลยนะ อยู่กันเป็นหมู่คณะ
ใช่
เหนื่อยไหม
เหนื่อยไหมคะ
นี่เราเดินขึ้นมาถึงข้างบนแล้ว
ฮะนกกระยางตัวเบ้อเริ่มเลยตัวสีขาวนั่นน่ะ
เหนื่อยพ่อ
ชิลสบาย
ไปกันเถอะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลงค่ะ
นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงลงแม่ถ่ายบรรยากาศ ไงกันบ้าง หน้าก็ยมไประดับหนึ่ง
สบายยังชิลอยู่
พิมพ์เหนื่อยไหมคะวันนี้ก็คือจามตลอดเส้นทาง
ว่าย
สนุกไหมคะ สนุกไหมคะพิมพ์
สวยไหม สนุกไหมครับพิมพ์
ไม่สนุกเลยเพราะว่าเดินทาง
ก็เดิน
คือมันมี
โอ้มันไกลเหรอคะทางมันชันเล็กน้อยค่ะ
ทาง แม่แล้วถ้าเราลงมา เราไปดูตรงนั้นใช่ไหมจะไป
โอเค อ่ะป่ะเดี๋ยวเราลงกันดีกว่า
เราก็จะไกลไกลอีก
แล้วเราจะได้เดินต่อซะหน่อย
แต่เนี่ยเห็นไหมที่ที่พ่อบอกเมื่อกี้ว่ามันจะเป็นน้ำจืดเนี่ยไหลลงทะเลอ่า
อืม ตรงนี้ใช่ไหม
อืมจะเป็นร่องที่แบบว่าน้ำเค็มขึ้นมาแล้วน้ำจืดไหลลง
โอ้
ขา
ห้าพิง
ใช่ถูกต้องลูก
ห้าพิง
ห้ามพิงเดี๋ยวตกใช่ไหม
ห้าพิงตรงนี้ที่ห้าพิงนะคะเบบีก็ไม่ได้
ใช่ถูกต้องลูก
ค่ะ
เบบีกับผู้ใหญ่เนี่ยรู้ไหมว่าใครอันตรายกว่าเบบี
ใช่ ใช่
อ๋อ
ถูกต้อง
เบบีตัวเล็กๆอะถ้าเขานั่งตรงนี้ตกไป
อ๋อแล้ว baby ตัวเล็กแค่ไหน
น่าตัวเล็กแค่นิดเดียวแค่
มันลูกคนหรือลูกกอก
ไม่รู้แค่ตัวเล็กแค่เท่าไหน
เขาจะตกลงไปในรูแล้วก็จะตกไปข้างล่างใช่ไหม
ตัวเล็กตรงนี้ น่ะมันมันไม่มีมันไม่ยาวๆถ้ายาวๆก็ตกอยู่ดี
อื
อืม โอเค
เบบีตัวเล็กๆไงแต่
ม
ห้ามพิง
พิง พิงคนนี้ก็ไม่ได้
อืม
แล้วพิมพ์อะพิมพ์ถือว่าเป็น baby ไหม
ไม่ใช่แต่โตเป็นเป็นเหมือนเหมือนพี่พี่
อ๋อพิมพ์พิมพ์เป็นพี่แล้วเหรอ
ไม่ใช่ก็ตัวเหมือนพี่
อ๋อลมเย็นดีจัง
พี่ก็พี่ก็ไม่ได้
เออ
พี่ก็พิงไม่ได้
พี่ก็ไม่ได้
อ๋อ
พี่ก็ห้ามเบบีก็ห้ามผู้ใหญ่ก็
แต่ต้นสีส้มทางโน้นนะอาม
อืม
ห้ามด้วย
น่าไปถ่ายมากเลยอะ
ต้นคูณปะ
ไม่ใช่สีส้มไม่ใช่ต้นคูณแต่มันบานหน้าร้อนเนี่ยแหละ
ไม่ใช่เหรอ ต้นอะไรอะ
พิมพ์ต้องลงทางนี้ค่ะ
ลงทางนี้ลูกเขาให้ลงทางนี้ค่ะ
อะเปลี่ยนทางลงมา
นี่ทางนี้
ไปค่ะ ไกด์ของเราคือร้อนมากตอนนี้ อะ ต้องข้างหน้าใช่ไหมอะไป ตอนนี้อากาศมันร้อนมากสิบเอ็ดโมงกว่า เราจะเดินไปอีกสักพักหนึ่ง ชื่นชมกับธรรมชาติ แล้วเราก็จะไปทานอาหารกลางวันกัน อะไรเหรอ
มีตัวอะไรอะเมื่อกี้
มันก็สัตว์เนี่ยแหละลูก มีอะไรบ้างนะที่เราเจอ มีปลาตีน มีปู มีอะไรอีก นกใช่ไหม อย่าเสียงดัง อย่ากรี๊ดสิลูก เดี๋ยวมันตกใจ เดี๋ยวสัตว์ตกใจ อะรอตรงนี้ก่อน รอรอพ่อก่อน รอพ่อก่อน พิมเจอตัวอะไรบ้างคะจำได้ไหมจำได้ไหมปลาอะไร ปลาตีน
จีบ
แล้วมีอะไรอีก
ปาร์ตี้แล้วก็
มีปู สีอะไรบ้าง สีอะไรบ้าง
ไปต่อแม่
เดี๋ยวรอพ่อก่อน มีสีขาวก้ามเดียว
ไปต่อแม่ไปต่อ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอพ่อก่อนค่ะ สีอะไรอีก สีแดง แล้วก็สีอะไรอีก
พ่อมาแล้ว
แล้วก็สีฟ้าด้วย
พ่อมาแล้วแม่แม่ดู
โอเคฟ้าอะเดินไป เดี๋ยวจากนี้เราจะไปที่พระราชวังมฤคทายวันต่อนะคะ เห็นว่ามีดอกไม้สีส้มสวย
เนี่ยปลาเต็มเลยลูก
ๆ อืมปลาอยู่ในน้ำ
ร้อนร้อนมาก
ใช่ แต่ตอนนี้เราร้อนมากค่ะ จะจะเที่ยง
เออ
แม่ก็ ร้อนใส่แขนยาว แต่เป็นผ้าบางๆนะแม่ก็กันดำไว้ก่อน ไปต่อค่ะ จะได้ไปไปดูกันว่าดอกไม้ไปถ่ายดอกไม้สวยๆกัน ไปไหมคะ ไม่ไหวเอาเด็กไม่ไหวแล้วพ่อ ไม่ไหวแล้ว
ใช่ เออเพิ่งรู้ว่าในนี้มันมี
พี่
อารมณ์แบบพิพิธภัณฑ์ด้วยนะ
ใช่
ตรงนั้นน่าจะเป็นโซนพิพิธภัณฑ์ธรณีวิทยา
เราไม่เคยเข้ามาเลย เออพี่แม่ไปเลยกว่านะ แม่ไปก่อนนะ
ไปลูกไป ไปดูไดโนเสาร์ตรงนู้นค่ะ ดูซิมีกระดูกไดโนเสาร์หรือเปล่า
อะเดินไปด้านข้างข้างขวา
เอ๊ะตรงนี้หรือเปล่า ไปตรงนี้หรือเปล่านะ
ได้ไหมเดินได้ไหม
อ๋อนี่ไง ชวนท่องโลกไปกับสวนธรณีวิทยา ต้องไปทางเหมือนเขาให้ไปทางนี้ไหมลองถาม
ว่ามันไม่ทะลุกันนะทะลุเหรอ
ลองถามดิ ลองถาม มานี่ลูก
มันงั้นก็ต้องไปทางนี้เลยไหมอาม
ใช่ไหมหรือเปล่า
งั้นก็เดินทางนี้ไปเลยเหรอ เราก็ไม่รู้เส้นทางนะ
อ๋อ นี่ไง ร้อนไหมลูกอะไม่จับไม่จับจับไม่ได้ค่ะ จับไม่ได้
ไม่เขาเป็นการโชว์ลูกเราจะไม่ไปจับนะคะ
อ่า เห็นไหมถ้าเกิดจับได้เขาจะไม่กั้นรั้วแบบนี้ลูก
อืม
อันนี้เขาห้ามค่ะ
ใช่
พ่อเพราะว่าอะไรอะ
อะ
เพราะว่ามันจะเสียหายได้ค่ะลูก
ไปดูซิในไข่ไดโนเสาร์มีไดโนเสาร์เปล่า ไปดูซิ
ไหนด้วยอ่านี่ไง เจอฟอสซิลพิมพ์นู่นนี่นี่
แม่มานี่หน่อย
อะไปดูไข่ไดโนเสาร์หนูอยากเห็นดูในไข่ไดโนเสาร์ก่อน
ไหนดูซิ
ว่ามีตัวอะไรอยู่เปล่าว้ายเปียะ
อันนี้ไม่มีอะไรลูก แค่ที่นั่งเฉยๆ ที่นั่งให้ถ่ายรูป
อ๋อเขาให้ถ่ายรูป ไม่มีตัวอะไรเลย
อันนี้เป็นฟอสซิลฟิลซูลินิก
คือ
คือ
คืออะไร
ต้นไม้เหรอหรือว่าอะไร อันนี้ไม่รู้นะ
ฟอสซิลคือ
อ่านี่ไงนี่ไงเจอฟอสซิลแล้วใช่ไหม
รอ
ไม่รู้เดาอ่าอันนี้เป็นไม้กลายเป็นหิน อันนี้พ่อรู้จัก อันนี้ไม้กลายเป็นหิน
อ๋อนี่มันก็คือ
อืม
ธรณีวิทยาต่าง
ใช่เอาอันนี้หินปูน หินทราย หินกรวด พ่อพยายามดู
ๆเอาไดโนเสาร์คือมีเท่านี้
หมดแล้วเหรอ
จบแล้ว
เฮ้ย ไม่น่านะ
คือมันน่าจะเป็นการโชว์หลาย ๆ อย่างไง
น่าจะเน้นโชว์หินเนาะ
ใช่ว่าหินแต่ละอันอยู่ภูมิภาคไหน
เนี่ยโชว์ไดโนเสาร์ละอะเจอไดโนเสาร์ละ
งานไปถ่ายรูปไดโนเสาร์ป่ะ ถ่ายไปให้คุณยายดู อะพ่อถ่ายให้หน่อย
อะพิมพ์ยิ้มยิ้มยิ้มให้ได้ยิ้มยิ้มกับไดโนเสาร์หน่อยอุ้ยน่ากลัวจังเลย
ตัวเมื่อกี้เราไม่ได้ไปที่มฤคทายวันนะคะ เราไปดูตรงธรณีวิทยามา เห็นเราเห็นไดโนเสาร์ใช่ไหมคะ เห็นกี่ตัว สองตัวค่ะ
ให้เราเห็นห้าตัว
ถึงเหรอห้าเลยเหรอ โอเค ไว้เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นต่อ เจอกัน ไหน อ่าสาธุก่อนค่ะสาธุ
อ๋อถูกต้องใช่ค่ะ ถูกต้อง อ่า
สาธุค่ะ
ใช่เก่งมากลูก
เก่งมากลูกอ่ะไปะ